ตัดสายไฟตั้งใจจะต่อให้ยาวขึ้นอีกนิดนึงก็ขอเป็นธรรมะสักตอนหนึ่งก่อนจะต่อสายไฟ นะว่าคนบางคนนิยมเขาพยายาม อยากฝึกให้ตัวเองมัดเงื่อนเป็นแต่เขามัดเงื่อนไม่เป็นการมัดเงื่อนเป็นมันก็เลยเหมือนกับจะเป็นการมัดเงื่อนตายจริงๆนะยกตัวอย่างว่านะบางคนในโยมพยายามมัดเงื่อนเป็นแต่กลายเป็นเงื่อนตาย นะเหมือนกับว่ายกตัวอย่างว่าทุกอย่างในโลกนี้นะโยมเมื่อเราเกิดมาเนี่ยมันก็มีความผูกพันอยู่ในตัวแล้วนะรักคนนั้นรักคนนี้รักสิ่งของรักยศรักตำแหน่งรักลมหายใจรักตัวตนรักโน่นนี่นั่นว่าเป็นของเราแต่พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นของเราสักอย่างมันยึดมั่นไม่ได้เลยแต่เมื่อเราผูกเข้าไปแล้วเนี่ยบางคนผูกแบบมั่นเลยว่าคนนั้นต้องเป็นของฉันเขาจะไม่เป็นอย่างอื่นแน่นอน นะสิ่งนั้นต้องเป็นของฉันไม่เข้าใจไตรลักษณ์ว่ามันอยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ผูกแบบเงื่อนตายว่าผูกหมายมั่นยึดมั่น อย่างนี้โยมก็เป็นทุกข์เยอะเพราะสิ่งนั้นเขาก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นคนคนนั้นเขาก็มีสิทธิ์มีกิเลสของเขาเขาอาจจะนอกใจเราอาจจะมันก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเราก็มีกิเลสเขาก็มีกิเลสฉะนั้นถ้าเราผูกแบบเงื่อนเป็นนะเข้าไปผูกพันเกี่ยวข้องกับอะไรรักก็รักสิแต่ก็รักแบบเข้าใจว่าถึงเวลาเขาก็อาจจะไปตอนนี้มันอยู่ในช่วงเวลาที่ เขามาก็มา ลูกหลานเลี้ยงดีก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจก็ได้ก็ทำใจว่าก็ธรรมดา เราคลอดออกมาแต่ว่าเขาก็มีใจของเขาก็ผูกแบบเงื่อนเป็นถ้าวันหนึ่งเขาไม่ได้ดั่งใจถอยออกมานะคนวันคนตายจากเราไปก็ไม่ตายก็ตายสิก็ทำศพไปอุทิศส่วนกุศลไปให้แล้วก็ค่อยๆคลี่ออกมากลายเป็นชีวิตที่ยังเป็นอิสระอยู่ จำเป็นต้องผูกพันไหมก็ผูกพันแต่ผูกพันอย่างเข้าใจว่าอะไรอะไรที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยมันก็ธรรมดาเดี๋ยวเขาก็เป็นไปตามสภาพของเขา อย่างนี้นะโยมนะก็จะได้ไม่ทุกข์มากเกินไปก่อนจะต่อสายไฟก็ขอต่อธรรมะให้คุ้มครองจิตใจให้ชีวิตไปต่อได้ จะได้ไม่เป็นทุกข์จนเกิน นะก็ขอเจริญพรนะกับสายไฟเส้นเล็กๆที่พอจะเป็นข้อคิดได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะบางคนอยากผูกเงื่อนเป็นแต่ก็กลายเป็นเงื่อนตายไปซะอย่างนั้น ให้เข้าใจหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าและชีวิตเรา จะมีสุขขึ้นเยอะขอเจริญพร